กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมแอดแบงค์อีกเช่นเคยนะและคลิปนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าตำนานจอมยุทธภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดนก็จะเป็นตอนที่ สามสิบ แล้วนะครับสามารถรับชมอนิเมะเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง WeTV เลยแต่ถ้าหากทุกท่านขี้เกียจไปดูเองก็สามารถฟังผมสปอยณตอนนี้ได้เช่นเดียวกันเอาละจากพร้อมกันแล้วเรากำลังสปอยตอนที่ สามสิบ กันนะครับสวัสดีท่านผู้ชมชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยหากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครได้ที่หน้าช่องได้เลยโดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานไว้นะครับมีกี่ภาคก็ลงทุกภาคมันนั่นแหละบอกได้เลยว่าดูกันยาวๆเลยอ่ะอย่าลืมพากันไปสมัครระบบสมาชิกเพื่อมาเป็นครอบครัวซีดัตด้วยนะครับหลังจากรอบแรกทีมของพวกใต้เหยาเหิงได้แพ้ไปดังนั้นการประลองครั้งที่สองนี้ผู้อาวุโสเสวียนจึงได้สลับพวกเพศไปอยู่ทางของพวกใต้เหยาเหิงบ้างว่าแล้วการต่อสู้ของทั้งสองทีมนั้นก็ได้เริ่มขึ้นโดยทางฝั่งทีมของวีฮาวเนี่ยจะเป็นใต้เหยาเหิงนะครับที่เป็นคนนำทีมส่วนทีมของมาเซียวเทาก็แน่นอนว่าเธอนั้นเป็นหัวหน้าทีมโดยฝั่งของวีฮาวนั้นก็จะมีหลิงหลัวเฉินที่คอย support อยู่ข้างหลังและก่อนที่ทั้งสองทีมจะเข้าปะทะกันวีฮาวของเราก็ได้เปิดใช้จิตตรวจจับและแบ่งปันให้กับทุกคนในทีมนั่นก็เลยทำให้ทีมของพวกใต้เหยาเหิงนั้นต่อสู้อย่างสูสีได้กับมาเซียวเทาพวกใต้เหยาเหิงที่ได้สัมผัสจิตตรวจจับของวีฮาวเข้าไปนั่นก็ถึงกับตะลึงเลยครับโดยเหตุนี้เองสินะไม่แปลกใจแล้วที่มาเซียวเทาเก่งขนาดนั้นในรอบแรกทางด้านหลิงหลัวเฉินที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจไม่น้อยเช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าพลังยุทธของเขาเป็นธาตุน้ำแข็งไม่ใช่หรอและด้วยจิตตรวจจับของวีฮาวของเราก็ทำเอาพวกมาเซียวเทานั้นลำบากไม่น้อยเพราะว่ามาเซียวเทาเธอไม่สามารถจัดการกับพวกใต้เหยาเหิงได้เลยมาเซียวเทาที่เห็นแบบนั้นก็คิดจะกำจัดวีฮาวให้ได้ซะก่อนแต่ทางด้านใต้เหยาเหิงก็รู้ทันเลยครับเขาจึงได้บอกให้สวีซานซื่อที่เก่งทางด้านป้องกันเนี่ยไปป้องกันวีฮาวขณะเดียวกันทางด้านมาเซียวเทาเธอก็ได้เรียกวิญญาณยุทธของตัวเองออกมาก่อนที่จะได้พ่นไฟใส่พวกใต้เหยาเหิงพร้อมกับบอกให้ทุกคนในทีมรีบบุกพวกใต้เหยาเหิงในตอนนี้นั่นก็เลยทำให้ทีมของใต้เหยาเหิงตกที่นั่งลำบากหลิงหลัวเฉินเธอก็เจ็บใจมากเลยครับที่จะต้องมาแพ้ให้กับมาเซียวเทาอีกแล้วแต่ในตอนนั้นวีฮาวก็ได้แบ่งพลังยุทธของตัวเองให้กับหลิงหลัวเฉินและหลิงหลัวเฉินที่ได้สัมผัสพลังยุทธของวีฮาวเป็นครั้งแรกก็ทำเอาเธอตกตะลึงเลยครับเพราะพลังยุทธของวีฮาวนั้นเป็นธาตุน้ำแข็งที่บริสุทธิ์มากมันบริสุทธิ์มากกว่าของเธอซะด้วยซ้ำจนทำให้พลังยุทธของหลิงหลัวเฉินนั้นเลื่อนระดับก่อนที่ในตอนนั้นหลิงหลัวเฉินเธอจะได้ปล่อยพลังน้ำแข็งออกมาเพื่อสร้างอาณาเขตน้ำแข็งไฟพญาหงส์ของมาเซียวเทาที่อยู่บริเวณนั้นก็หายเกลี้ยงไปในพริบตาทำเอามาเซียวเทาที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจมากเลยครับว่าทำไมพลังวิญญาณของหลิงหลัวเฉินนั้นถึงสามารถต่อกรกับพลังวิญญาณของเธอได้มันไม่น่าจะเป็นแบบนี้ได้นี่จนในตอนนั้นมาเซียวเทาก็เพิ่งนึกขึ้นมาได้หรือว่าจะเป็นพวกหวีเฮาอย่างนั้นเหรอมาเซียวเทาที่รู้แบบนั้นก็รีบสั่งให้ทุกคนในทีมเข้าไปจัดการกับพวกหวีเฮาแต่ทว่าพวกมาเซียวเทากลับถูกทำให้ช้าลงด้วยทักษะวิญญาณที่สองของน้องเสี่ยวเสี่ยวมาเซียวเทาที่เห็นแบบนั้นก็ได้บอกให้เปเปเข้าไปจัดการกับน้องเสี่ยวเสี่ยวส่วนเซียวซีให้รีบไปจัดการกับหวีเฮาซะแต่ก่อนที่เปเปจะถึงตัวของเสี่ยวเสี่ยววังตงก็เป็นคนเข้ามาป้องกันเอาไว้และเซียซีที่เข้าไปโจมตีหวีเฮานั้นก็เป็นสวีซานซื่อที่เข้ามาป้องกันเอาไว้ให้ทางด้านเซียซีที่เห็นแบบนั้นก็แปลกใจเล็กน้อยเหตุใดสวีซานซื่อเขาถึงตามการโจมตีของข้าได้ล่ะโทษทีนะพอดีว่าได้จิตแบ่งปันมาจากหวีฮาวนะด้วยพลังของฉันเพียงคนเดียวก็คงไม่สามารถตามเธอทันอยู่แล้วแต่ว่าจิตตรวจจับของหวีฮาวน่ะสามารถคาดการณ์การเคลื่อนไหวของเธอได้ล่วงหน้าแต่ในขณะที่สวีซานซื่อกำลังรับมือกับเสี่ยซีอยู่นั้นเปยเปยก็พยายามจะลอบเข้ามาโจมตีหวีฮาวแหละฮะแต่ก็ถูกน้องเสี่ยวเสี่ยวนั้นใช้กระถางสั่นสะเทือนเข้ามาป้องกันเอาไว้ ทางด้านต้าเหยาเหิงที่เห็นแบบนั้นก็ได้บอกกับหมาเสี่ยวเทาว่าเธอทำพลาดแล้วล่ะซึ่งคำพูดนั้นเซินชีเฟิงก็ได้เข้ามาสมทบเลยครับจนกลายมาเป็นการต่อสู้แบบสองรุมหนึ่งแต่ถึงกระนั้นมาเซียวเทาเธอก็ยังไม่ได้เสียท่ามาเซียวเทาก็ได้บินขึ้นไปบนท้องฟ้าก่อนที่จะได้ใช้ฝนดาวตกพญาหงส์ใส่พวกต้าเหยาเหิงต้าเหยาเหิงที่เห็นแบบนั้นก็เลยสวนกลับด้วยฝนดาวตกพยัคฆ์ขาวเช่นเดียวกันและดูเหมือนว่าการโจมตีของต้าเหยาเหิงนั้นจะรุนแรงกว่ามาเซียวเทาซะด้วยเมื่อไร้การสนับสนุนจากวีเฮาฝนดาวตกของเธอก็ไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่เลยนะมาเซียวเทาทำให้มาเซียวเทาที่รับมือไม่ได้ก็รีบบินหนีจากตรงนั้นแต่ในตอนนั้นเองเฉินชีเฟิงก็ได้ใช้ทักษะที่สามคมกระบี่เชือดเฉือนใส่มาเซียวเทาไม่เพียงแค่นั้นหลิงลัวเฉินที่เห็นว่ามาเซียวเทากำลังเสียท่าเธอก็ได้ใช้ทักษะที่สามของเธอเช่นเดียวกันกรงน้ำแข็งกักขังทำให้มาเซียวเทาที่โดนกักขังไปนั้นก็รู้สึกโกรธมากเลยครับหลิงลัวเฉินเจ้าคิดว่าพลังน้ำแข็งของเจ้าจะสามารถกักขังข้าได้งั้นหรือว่าแล้วมาเซียวเทาเนี่ยก็ได้ระเบิดพลังไฟของเธอออกมาแต่ถึงกระนั้นมาเซียวเทากลับไม่สามารถทำอะไรกรงน้ำแข็งนั้นได้เลยแม้แต่น้อยที่เป็นแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าหลิงลัวเฉินเธอได้รับพลังน้ำแข็งบริสุทธิ์มาจากหวีฮาวนั่นเองถึงแม้ว่าพลังของหวีฮาวจะไม่ได้สูงมากนักแต่ด้วยพลังน้ำแข็งอันบริสุทธิ์ของหวีฮาวนั่นจึงทำให้ทักษะน้ำแข็งของหลิงลัวเฉินนั้นพัฒนาคมบริสุทธิ์ขึ้นไปอีกขั้นแน่นอนว่าพลังไฟเพียงธรรมดาของมาเซียวเทานั้นไม่สามารถทำอะไรได้ทางด้านเฉินซีเฟิงก็ใช้จังหวะนี้เข้าไปโจมตีกงหยางโม่และถึงแม้ว่ากงหยางโม่จะใช้ทักษะป้องกันแล้วก็ตามแต่เขาก็ยังไม่สามารถป้องกันการโจมตีของเฉินชีเฟิงได้เลยแม้แต่น้อยเวลาเดียวกันนั้นหลิงลัวเฉินก็ได้ใช้กงกักขังใส่กงหยางโม่พร้อมกับเยาหาวเฉินทำให้สถานการณ์ในตอนนี้กลายเป็นการต่อสู้ระหว่างเจ็ดต่อสี่แต่เหยาเหิงก็คิดจะใช้จังหวะนี้ในการโต้กลับเลยครับเพราะผู้นำการโจมตีหลักอย่างมาเซียวเทานั้นก็ถูกกักขังอยู่ถึงเวลาที่พวกเราต้องโต้กลับแล้วล่ะว่าแล้วต้าเหยาเหิงเฉินชีเฟิงและก็หวังตงก็ได้เข้าไปโจมตีเป่ยเป่ยเจียงนานๆและก็ใช่โถพร้อมกันเวลาเดียวกันนั้นทางด้านเสี่ยซีในตอนนี้ก็พยายามจะเข้าไปโจมตีหวีหาวให้ได้เลยแต่ว่าเธอเนี่ยก็ถูกป้องกันจากสองคนเลยครับนั่นก็คือน้องเสี่ยวเสี่ยวและสวีซานซื่อซึ่งเสี่ยซีเธอก็ไม่สามารถทลายการป้องกันของพวกสวีซานซื่อได้เลยแม้แต่น้อยมาเซียวเทาที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับต้องหนักใจถ้าเกิดยังเป็นแบบนี้ต่อไปทีมของเธอได้แพ้แน่มาเซียวเทาจึงคิดที่จะใช้พลังทั้งหมดของเธอถึงแม้ว่าหลังจากนี้จะโดนผลสะท้อนก็ตามว่าแล้วมาเซียวเทาก็ได้ใช้พลังไฟของเธอในการทลายกรงน้ำแข็งกรงน้ำแข็งก็ถึงกับระเบิดไปในพริบตาลิงหลัวเฉินที่เห็นแบบนั้นก็ได้ใช้น้ำแข็งโจมตีใส่มาเซียวเทาอีกแต่ทว่าน้ำแข็งพวกนั้นกลับไม่สามารถทำอะไรมาเซียวเทาได้เลยน้ำแข็งละลายไปก่อนที่จะโดนตัวของมาเซียวเทาซะอีกมาเซียวเทาจึงได้ทุ่มพลังทั้งหมดเพื่อหวังจะโจมตีหลิงหลัวเฉินแต่เหยาเหิงเขาก็ไม่ปล่อยให้เป็นแบบนั้นเลยครับแต่เหยาเหิงก็ได้ใช้พลังทั้งหมดของเขาเข้ามาป้องกันการโจมตีของมาเซียวเทาเอาไว้และคลื่นพลังสะท้อนของทั้งสองคนนั้นก็รุนแรงมากๆทำเอาทุกคนที่อยู่รอบข้างนั้นแทบจะปลิวกระเด็นและดูเหมือนว่าการโจมตีในครั้งนี้มาเซียวเทาก็จะเป็นฝ่ายที่เหนือกว่าต้าเหยาเหิงเลยฮะหมัดของมาเซียวเทานั้นก็ไปโดนตัวของต้าเหยาเหิงเต็มๆแต่ต้าเหยาเหิงก็ได้ใช้จังหวะนั้นจับแขนของมาเซียวเทาเอาไว้มาเซียวเทาที่เห็นแบบนั้นก็เหมือนจะนึกขึ้นมาได้แหละฮะว่าตัวของเธอนั้นติดกับต้าเหยาเหิงเข้าให้แล้วว่าแล้วต้าเหยาเหิงก็ได้เหวี่ยงมาเซียวเทาให้หลิงหลัวเฉินทันทีทางด้านหลิงหลัวเฉินที่เห็นแบบนั้นก็ได้ใช้ท่าไม้ตายของเธอจัดการกับมาเซียวเทาไปทักษะน้ำแข็งของหลิงหลัวเฉินในครั้งนี้ก็รุนแรงมากๆเลยครับเรียกได้ว่าแทบจะแช่แข็งทุกคนบนเวทีไปละชายโถที่หลบไม่ทันก็โดนแช่แข็งไปด้วยเลยส่วนเปเปและเจียงนานๆที่หลบออกมาได้พวกเขาก็โดนเฉินซีเฟิงเข้ามาจัดการคนที่เหลือรอดอยู่ในตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่คนเดียวนั่นก็คือเสี่ยซีนั่นเองและเสี่ยซีก็ได้ใช้จังหวะที่ทุกคนกำลังเผลอนั้นรีบเข้าไปโจมตีหวีหาวด้วยความเร็วที่แม้กระทั่งเซียวเซียวนั้นก็ไม่อาจป้องกันเอาไว้ได้แต่ทว่าก่อนที่การโจมตีนั้นจะถึงตัวของหวีฮาวหวีฮาวก็ได้ใช้การโจมตีทางดวงจิตใส่เสี่ยซีเลยครับจนทำให้เธอนั้นเสียการทรงตัวละฮะขณะเดียวกันนั้นหวังตงกับเซียวเซียวก็ได้เข้ามาโจมตีเสี่ยซีเช่นเดียวกันแต่ว่าการโจมตีของทั้งสองคนก็ถูกผู้อาวุโสเสวียนเข้ามาหยุดเอาไว้ และผลการประลองในครั้งนี้ก็บรรลุแล้ว โดยที่ทีมของไต้เหยาเหิงนั้นเป็นผู้ชนะส่วนชีเฟิงก็ได้เข้ามาถามวีฮาวกับเซียวเซียวเลยครับพวกเจ้ามีวิญญาณยุทธคู่อย่างนั้นหรือพวกวีฮาวนี่ก็พยักหน้าตอบรับมิน่าละจึงได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มสำรองเจ็ดประหลาดแห่งโรงเรียนสื่อไลเคอร์ทั้งที่เพิ่งอยู่ปีสองเวลาในการนั้นไต้เหยาเหิงก็ได้เข้ามาแสดงความยินดีกับวีฮาวด้วยและไต้เหยาเหิงนี่ก็ยังบอกอีกด้วยว่าเขารู้นะว่าน้องชายของเขาไต้หัวบินกับวีฮาวเนี่ยขัดแย้งกันแต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่อยากจะให้วีฮาวต้องคิดมากเรื่องเขาเพราะว่าไต้หัวปินก็คือไต้หัวปินส่วนเขาก็คือเขาต่อไปนี้พวกเราทั้งเจ็ดประหลาดทั้งสองทีมก็ถือว่าเป็นมิตรสหายกันแล้วแต่วีฮาวที่เห็นแบบนั้นก็ไม่อยากจะเชื่อใจไต้เหยาเหิงสักเท่าไหร่เลยครับเพราะไอ้หมอนี่เนี่ยมันเก็บสีหน้ามิดชิดซะเหลือเกินดีใจก็ไม่แสดงสีหน้าเกลียดก็ไม่แสดงสีหน้ามันน่ากลัวยิ่งกว่าศัตรูที่แสดงสีหน้าซะอีกและอีกอย่างไต้เหยาเหิงนั้นก็เป็นลูกชายคนโตของตระกูลไปฉะนั้นแล้ววีฮาวก็ไม่อาจสามารถเป็นสหายกับเขาได้อย่างแน่นอนเวลาในการนั้นทางด้านมาเซลเทาที่ไม่พอใจหลิงหลัวเฉินเนี่ยเธอก็ได้เข้ามาถามหลิงหลัวเฉินเลยครับว่าทำไมทักษะน้ำแข็งของหลิงหลัวเฉินจึงได้มีความบริสุทธิ์มากถึงขนาดนั้นทั้งๆที่ยังไม่ได้เลื่อนระดับเลยหลิงหลัวเฉินก็ได้บอกว่าเธอได้รับความช่วยเหลือมาจากวีฮาวแน่ทำให้มาเซลเทาที่ได้ยินแบบนั้นก็คลายความสงสัยแต่ว่าอีกไม่นานผมว่าทั้งสองคนนี้นะคงจะแย่งวีฮาวแน่เลยไม่นานผู้อาวุโสเสวียนนั้นก็ได้เข้ามาในห้องพักและได้บอกกับเจ็ดประหลาดทีมหลักว่าคงจะได้รู้ถึงศักยภาพของทีมสำรองแล้วและถึงแม้ว่าวีฮาวหวังตงและเสี่ยวเสี่ยวจะมีพลังยุทธที่ไม่มากนักแต่ว่าพวกเขาก็มีความเป็นอัจฉริยะโดยแท้จริงพร้อมกับที่ผู้อาวุโสเสวียนได้แต่งตั้งให้วีฮาวนั้นเป็นวิญญาจารย์สายควบคุมหลักในทีมสำรองส่วนเป่ยๆนั่นคือหัวหน้าทีมว่าแล้วผู้อาวุโสเสวียนก็ได้บอกให้ทุกคนนั้นไปเก็บข้าวเก็บของเพราะวันพรุ่งนี้จะต้องเดินทางไปที่เมืองซิงหลัวแล้วทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตื่นเต้นกันใหญ่หรือว่าจะใช่แล้วละพวกเจ้าจะไปร่วมแข่งขันในงานประลองวิญญาณของโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงทั่วดินแดนโต้หลัวตกเย็นวันนั้นไต้หัวปินก็ได้แอบมาหาไต้เหยาเหิงไต้หัวปินก็ได้ถามกับไต้เหยาเหิงว่าเป็นยังไงบ้างสามารถจัดการกับพวกหวีหาวได้หรือไม่ไต้เหยาเหิงก็ได้บอกให้ไต้หัวบินล้มเลิกความคิดนั้นไปซะเพราะพรสวรรค์ของพวกหวีหาวมีมากนักอีกอย่างผู้อาวุโสเสวียนก็ชอบพวกหวีหาวน่าดูก่อนที่ไต้เหยาเหิงจะได้บอกอีกด้วยว่าเรื่องก่อนหน้านี้ที่ไต้หัวบินลงมือไปท่านแม่ที่รู้เรื่องก็โมโหมากแต่ก็ยังโชคดีที่ท่านพ่อนั้นไม่อยู่บ้านไม่เช่นนั้นเจ้าไต้หัวบินได้โดนหนักแน่และท่านแม่ก็เตือนเจ้าว่าอย่าให้มีครั้งหน้าอีกไต้หัวบินที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ยอมแหละฮะจะให้คนของเราตายเปล่าอย่างนั้นหรือทำให้ไต้เหยาเหิงที่ได้ยินแบบนั้นก็ลั่นมือใส่หน้าไต้หัวบินทันทีทำตัวเป็นเด็กไปได้เจ้าไม่รู้อย่างนั้นหรือว่าความแค้นส่วนตัวกับผลประโยชน์ของตระกูลอันไหนสำคัญกว่าและอีกอย่างที่นี่นั้นคือสื่อไหลเคอร์เจ้ารู้ไหมว่าความหมายของสามคำนี้หมายความว่าอะไรถ้าอยากอยู่ที่นี่ต่อไปก็จงเก็บหางเอาไว้และทำตัวเป็นคนซะส่วนเรื่องของฮั่วหวีห่าวไต้เหยาเหิงก็ได้บอกว่าไม่เพียงแต่เขาจะไม่เล่นงานฮั่วหวีห่าวแต่ว่าเขาต้องการดึงฮั่วหวีห่าวให้มาเป็นพวกด้วยเพราะว่าฮั่วหวีห่าวนั้นมีความสามารถพิเศษถึงสองอย่างหากเขามาอยู่ในตระกูลของเราแต่ก็มันจะเป็นประโยชน์อันใหญ่หลวงต่อตระกูลของเรามากอีกอย่างหลังจากจบการแข่งขันในครั้งนี้ข้าก็จะจบการศึกษาจากฝ่ายในแล้วเจ้าเองก็พยายามเข้าละเพราะยังพอมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ็ดสัตว์ประหลาดได้อยู่ว่าแล้วไต้เหยาเหิงก็ได้จากไปทันทีไต้หัวบินที่โดนไปขนาดนั้นก็เกิดความแค้นในใจละฮะแค่เกิดก่อนข้าไม่กี่ปีดันมาอวดเบ่งใส่กันซะได้และวันต่อมาผู้อาวุโสเสวียนก็ได้เรียกทุกคนให้มารวมตัวกันโดยผู้อาวุโสเสวียนก็ได้บอกภาระหน้าที่อันหนักอึ้งของศิษย์ฝ่ายในให้กับทุกคนทราบเลยครับอย่างที่รู้ๆกันว่าความสามารถของวิญญาจารย์นั้นเกินกว่าคนธรรมดาไปมากดังนั้นจะหากวิญญาจารย์ทำชั่วมันก็จะสร้างความเสียหายให้กับคนธรรมดาไปอย่างมากโดยเหตุนั้นจึงมีการตรวจสอบนั่นคือภาระหน้าที่ของศิษย์ฝ่ายใน และผู้สูเสวียนก็ยังบอกอีกด้วยว่าจนถึงตอนนี้ที่ศิษย์ฝ่ายในไม่ถึงร้อยคนสักทีเนี่ยนอกจากส่วนน้อยที่จบไปจากที่นี่ที่เหลือเนี่ยก็ต่างสู้จนตัวตายเพราะภาระหน้าที่และชื่อของพวกเขาก็ถูกสลักไว้บนหินยักษ์แผ่นนี้พวกเขานั้นล้วนแต่เป็นผู้กล้าของโรงเรียนผู้กล้าแห่งดินแดนโต้หลัวแห่งนี้ภาระหน้าที่ของนักเรียนฝ่ายในนั้นยุ่งยากมากศิษย์หลายคนที่มีสิทธิ์เข้ามาฝ่ายในเมื่อรู้ถึงภาระหน้าที่อันหนักอึ้งนี้ก็ต่างละทิ้งไปในตอนนั้นต้าเหยาเหิงก็ออกมาปฏิญาณตนเลยครับว่าเขานั้นจะเข้าร่วมทีมตรวจสอบอย่างแน่นอนพอจนถึงตอนนี้เขาก็ใช้พลังของเขาช่วยเหลือคนอยู่ตลอดทำให้พวกวีฮาวที่ได้ยินแบบนั้นก็ปฏิญาณตนไปด้วยเลยครับพวกเขาเองก็ยอมเข้าร่วมทีมสำรวจเช่นเดียวกันภาระหน้าที่ที่หนักอึ้งของทีมสำรวจนั้นก็คือการกำจัดวิญญาจารย์สายปีศาจนั่นเองจบตอนที่ สามสิบอะไรครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ สามสิบ ของอนิเมะเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดนหากมีข้อมูลตกหล่นและมีคำผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับและถ้าหากชอบคลิปนี้ของผมก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานต่อไปด้วยสำหรับวันนี้นั้นเวลาของผมก็หมดลงแล้วผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน See you ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยหากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครได้ที่หน้าช่องได้เลยโดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานไว้นะครับมีกี่ภาคก็ลงทุกภาคมันนั่นแหละบอกได้เลยว่าดูกันยาวๆเลยอ่ะอย่าลืมพากันไปสมัครระบบสมาชิกเพื่อมาเป็นครอบครัวซีดัตด้วยนะครับ